สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่สิบสิงหาคมสองห้า หกสามนะครับเรียกว่าตลาดหุ้นไทยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่านะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเล็กๆนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ระหว่างการ รอนะเกี่ยวกับการเจรจาทางการค้าเฟสแรกนะระหว่างสหรัฐกับจีนนะซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะครับซึ่งเป็นตัวแปรเป็นปัจจัยที่ต้องบอกเลยว่าทั่วโลกต่างเฝ้านะฮะเรียกว่าเฝ้าติดตามนะว่าจะมีการเจรจาเนี่ยได้ข้อสรุปนะหรือว่าจะมีการยืดเยื้อออกไปหรือไม่ผมเชื่อว่าตรงตัวแปรตัวนี้เองนะว่าจะมีผลต่อทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าด้วยนะเรียกว่าผลประกอบการนะเรียกว่าในสัปดาห์หน้านะถือว่า น่าจะแจ้งมาเกือบ ครบทุกบริษัททุกกิจการนะซึ่งในช่วง วันนี้นะโดยตลอดทั้งสัปดาห์นะว่าผลประกอบการของ บริษัทจดทะเบียนนะคงจะ หลั่งไหลนะว่าออกมาแบบว่า หนาแน่นกันเลยทีเดียวนะว่าอัดแน่นอ่ะพูดง่ายๆตรงจุดนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันซึ่งหุ้นหลายๆตัวต้องบอกเลยว่านะก็มีการเก็งกำไรกันนะว่าผลักดันราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาอย่างร้อนแรงนะก่อนที่จะมีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สองออกมาบนความคาดหวังว่าไตรมาสสองนะกำไรเนี่ยจะออกมาดีกว่า ที่คาดนะแต่ว่าจะคาดเหนือกว่าตลาดมากน้อยแค่ไหน นะครับตรงจุดนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะพอประกาศแล้วนี่จะ sell on fact หรือไม่นะครับก็ต้องมานั่งดูกันต่อไปด้วยว่าต้องมาดูกันดูกำลัง กำลังแรงซื้อนะพูดง่ายๆนะหน้ากระดานหน้าจอหุ้นณตอนนั้นเองนะครับพูดง่ายๆนะครับซึ่ง ตลาดหุ้นไทยถือว่าสัปดาห์นี้ต้องบอกต้องบอกเลยว่านะเทรดกันแค่ สี่วันทำการเท่านั้นนะเนื่องจากวันพุธที่สิบสองสิงหาคมนะครับเรียกว่าเป็นวันหยุดพอดีเรียกว่าขั้นกลางนี้คือวันหยุดในวันแม่แห่งชาตินะครับตรงจุดนี้เรียกว่าในแง่ของตัวแปรเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจก็ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับตัวเลขของวันพรุ่งนี้ซึ่งทางด้านของออสเตรเลียน่าจะประกาศตัวเลขความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนะของเดือน กรกฎาคมออกมานะฮะสิงหาในเรื่องของอังกฤษเองก็จะประกาศจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการนะครับว่ามีตัวเลขเป็นอย่างไรในส่วนของเยอรมันก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนะในเดือนสิงหาคมนะต้องดูกันที่ว่าเป็นอย่างไรในขณะที่รัสเซียเองก็จะมีการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสองดูดีว่าตัวเลขนี้เป็นอย่างไรซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะมีอิทธิพลต่อตลาดมากน้อยแค่ไหนก็ต้องมานั่งดูกันแบบว่าแต่ละตลาดแต่ละตลาดหุ้นแต่ละประเทศกันว่าจะมีปฏิกิริยาขานรับอย่างไรนะซึ่งวันนี้เองตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกว่าดัชนีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับลดลง สองจุดสามเก้า จุดคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้นวันนี้ถือว่าเบาบางมากนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านบาทนะครับสำหรับห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกัน มากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งนะครับคาราบาวหรือว่า ซี บี จี นะครับด้วยราคาหุ้นปิดที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสี่บาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านบาทนะครับอันดับตัวที่สองนะถือว่าร้อนแรงมากนะนั่นคือตัวของ Northeast Rubber หรือว่า เนอร์ เองนะหรือว่าหรือว่า เอ็น อี อาร์ นะครับราคาหุ้นปิดที่สามบาทเก้าสิบสี่สตางค์เพิ่มขึ้นสี่สิบสี่สตางค์คิดเป็น สิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดแปด ล้านบาทนะครับตัวที่ตัวที่สามนะครับ เอส ซี เอ ราคาหุ้นปิดที่ยี่สิบเก้าบาทเพิ่มขึ้นห้าสิบสตางค์นะครับคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่เก้า ล้านบาทนะครับสำหรับตัวที่สี่นะครับที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดวันนี้นั่นคือ เอ โอ ที นะครับราคาหุ้นปิดที่สี่สิบเก้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลงมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบละ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับจุดสองเจ็ด ล้านบาทตัวที่ห้านะครับ อี เอ นะครับราคาหุ้นปิดที่สี่สิบเจ็ดบาทลดลงยี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสามสิบห้าจุดสี่ห้า ล้านบาทนะครับนั่นคือห้าหลักทรัพย์ต้องบอกเลยว่ามี ความคึกคักมีความหนาแน่นนะที่แบบบอกเลยว่ามากที่สุดประจำวันนี้นะซึ่งทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรสำหรับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวทางรายการจะมาต่อสายมาพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะจะมาให้มุมมองนั่นเรียกว่าเอ๊ะว่า จะใช้ยุทธวิธีอย่างไรในการที่จะ พิชิตเกมหุ้นในวันพรุ่งนี้เราพร้อมกับมองว่าตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้เองเนี่ย จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับผม
สวัสดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างสถานการณ์เป็นไง
โอ้วัน วันนี้ส่วนใหญ่ก็ชะลอการซื้อขายอาจารย์เพราะว่า
อืม
ไม่มีตัวแปรใหม่นอกจากรอดูการเจรจาการค้าเฟสแรกจีนกับสหรัฐในวันเสาร์ที่
เออ อืม
สิบห้า สิงหาคมนี้ครับอาจารย์
อ๋อนะนะนะ
แล้วก็งบ เราก็รองบพูดง่ายๆนะสัปดาห์นี้น่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะอาจารย์ประกาศงบไตรมาสสอง
อ่า เนี่ย เออนี่ก็เป็นประมาณอย่างนี้นะ
ครับผม
เวลาประกาศงบออกมาเนี่ยก็ประมาณอย่างนี้แหละ ก็คือว่าตอนไหนเวลาไหนช่วงดีปีดีจังหวะดี หุ้นมักจะขึ้นไปก่อนเขียวกันเริ่มนะแล้วก็
ครับผม
เวลางบออกมาเขียวกันเริ่มเนี่ยปรากฏว่าตก แต่ว่าตรงกันข้ามนี่ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตกกันมาล่วงหน้าแล้ว ให้จะตกต่อก็เอ๊ะ ก็ไม่มีเหตุมันลงมาก่อนแล้ว ก็เลย เอ่อเสื่อมๆวันนี้ความเคลื่อนไหวตลาดก็เลยเงียบนะ ระหว่างวันเนี่ย ขึ้นไปสูงสุดก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ต่ำสุดก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง
ครับผม
เพิ่มประดานด้วย หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกว่าปิดแถว ราคาฐานโลนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ ที่น่าสนใจคือวอลุ่มมันหาย วอลุ่มเหลืออยู่
อืม
สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน
<laughs>
ท่านประกอบท่านผู้ ชมท่านผู้ฟังคงจะจำได้มีผมเล่าเรื่องวอลุ่มอยู่ให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่ง ว่า เวลา ตลาดขึ้นไปเยอะๆขึ้นไปพีคๆเนี่ย เขาเรียกว่า peak volume
อืม
แล้วก็ตลาดก็มักจะขึ้นไปดอยไป peak อ่ะอย่างรอบที่ผ่านมาในแสนล้าน
อ่า
สามสี่วันติดต่อกันนั้นเขาเรียก peak volume
ครับผม
บรรยากาศโดยทั่วไปคือคนในตลาดก็คือกลัวตกรถตกลาน่ะตื่นซื้อก็เรียก panic buy แห่กันมากัน ทั่วสารทิศ คนไม่เคยเล่นหุ้นยังอุตส่าห์ มา ลงทุนใน ตลาดหุ้นกับเขาเนี่ยใช่ไหมฮะ นี่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะนี่ก็เป็นทิศทางของ
ครับผม
ตลาดในช่วงระหว่างนี้แล้วก็ ในทางตรงข้ามกับทิศทางที่เป็นขาลงเนี่ยนะเวลา ที่ว่าเป็นขาลงเนี่ยตัวดัชนี ตลาดหุ้นเอง เอ่อถ้าลงมาแล้ว volume ไม่หายลักษณะเนี้ยอันนี้เรียกเขาเรียก low volume
อืม
เออ low volume นี่ก็มักจะตามมาด้วยการ จบรอบขาลงในรอบนั้น นะฮะ
ครับผม
โดยสภาพจิตวิทยาก็คือว่าไอ้คนจะซื้อก็หมดใจหมดแรงจะซื้อแล้ว ไม่มีเงินจะซื้อแล้ว หรือถึงจะมีเงินก็ไม่มีใจจะซื้อ ไอ้คนขายก็ขายกันไปหมดแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าเป็นการพากย์มวยก็เรียกว่า ทั้งต่อยทั้งสองของฝ่ายก็ยืนจดจดจ้องจ้องกันอยู่หน้าเวทีกรรมการต้องจับมือ นะ ให้ ชกกันประมาณอย่างนั้น แล้วสถานการณ์นี้ก็น่าจะเป็นไปตลอดสัปดาห์นี้แหละนะฮะเอาให้เบื่อกันไปข้างอ่ะพูดง่ายๆนะ
อืมครับผม ครับผม
เออเอาให้เบื่อไปข้างพอเบื่อไปข้างวอลุ่มหายอย่างนี้เดี๋ยวก็จบขาลงเที่ยวนี้แล้วก็ขึ้นนะ
อื
อันนี้เขาเรียกว่าลงมา
ม
ลงมา bottom ด้วยสภาพที่ว่า low volume นะ
ครับผม
ถ้ามีวันใดวันหนึ่งต่ำกว่าสามหมื่นล้านนี่โอ้โหยิ่งใช่เข้าไปใหญ่เลยนะ เนี่ยอันนี้ผมก็จะว่าเคยเล่าให้ท่านผู้ชมเล่าให้บกฟังไปแล้วเนี่ยว่าเนี่ยจะมีจังหวะหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
<laughs> ครับผม
อืม
เอ๊ะอาจารย์ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นแนวโน้มวันพรุ่งนี้สภาพตลาดก็ยังคงไม่แตกต่างจากวันนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็จากนี้ไปถึงวันศุกร์เนี่ยจะจะประมาณอย่างเงี้ยเออ้
โอ
ก็ลองถามว่าเบื่อกันหรือยังเนี่ยถ้าถ้า ทั้งตลาดว่ากูเบื่อเนี่ยเออใช่ใช่ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ฟังอย่างว่ารายการเราอย่าไปบอกใครเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะรู้ทันเรานะ
<laughs>
เออถ้ามันบอกเบื่อในตลาดแล้วบอกโอ้ยเลิกแล้วขายได้เท่าไหร่ก็จะเลิกอะไรเงี้ยเออนะใช่
ครับผม
เออแสดงว่า low volume ตลาดก็จบ
อืม
แล้วกรอบแกว่งตัวก็อยู่กันแค่เนี้ยเนี่ยวันพวกนี้ก็เออข้างล่างก็แต่ประมาณนี้พันสามร้อยเท่าไหร่ยี่สิบ เออข้างบนก็อ้าวก็ต้านแรกกลายเป็นพันสามร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเออ ตัดไปก็พันสามร้อยสามสิบเล่นกันอยู่เงี้ยเออ
<laughs> โอ้อึดอัดน่าดูนะ
เออเอาเอากัน เออแล้วก็เอากันให้นั่งดีดสิวกันเนี่ยนะ กรอบแกว่งก็จะประมาณนี้
<laughs>
volume ก็คงจะหดกันลงมาเรื่อยนะ ก็จนกว่าที่เรา volume ออกจบเนี่ยแหละนั่นแหละหลังจากนั้นเดี๋ยวก็ค่อยฟื้นตัวขึ้นนะครับจนแรงกดดันก็หมดนะครับผมครับ
ครับผม อาจารย์ครับถามหุ้นสักสองตัวครับอาจารย์
อ่าอ่าเชิญครับ
อ่า คาราบาวกับ เอ็น อี อาร์ เนอร์ เนอร์อีสรับเบอร์นะอาจารย์มองยังไงครับ
เออ เออตัว คาบาวนี่ก็คือว่ารอบนี้จะขึ้นมา new all time high เนี่ยนะ พอ all time high คือ high รอบเก่าที่ว่าเขาเคย ทำเอาไว้เนี่ยเท่าไหร่ประมาณร้อยเจ็ดร้อยแปดใช่ไหม พอผ่านตัว รอบเก่าขึ้นมาได้นี่ก็วิ่ง วิ่งขึ้นมานี่จะมี target ด่านแรกตัวเลขอยู่ก็ มีร้อยสามสิบห้า แต่ประมาณร้อย สามสิบแปดร้อยสี่สิบอ่ะนะ
อืม ครับผม
เออก็คือว่าถ้าใครอยากจะขายก็ขายแถวนี้แหละ ถ้าใครอยากติดหุ้นก็ให้รีบซื้อเดี๋ยวก็ติดนะ
อืม
ประมาณอย่าร้อยสามห้าร้อยสี่สิบจะเปิดรับปุ๊บซื้อเลยนะรับรองมีติดนะ
ครับ
มาติดกันรอบหนึ่งนะครับไม่เอาที่ผมพูดแต่ผมไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงนะ
ครับผม
มันก็มีบางคนว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเอ้ยได้ยินแต่เขาบอกติดหุ้นกูไม่เคยติดหุ้นเลยก็ผมก็แนะนำว่า เนี่ยพวกนี้เช้าเปิดมานี่ถ้ามันเปิดมาสักร้อยสามห้า เอ ที เอ ที โอ เลยเคาะเลยนะรับรองติดนะ
อืมครับผม
นะเฉพาะเพราะว่ามันมันมีนะบกว่าคนที่ว่าไม่เคยติดหุ้นเนี่ยต้องติดกันบ้างนะ
อืม
ตัวเนอนี่ข่าวว่าจะ กำไรกำไรดีเนี่ย อันนี้อาการคล้ายๆกับคาราบาวคือขึ้นมาทำ new high แต่ว่าเอ่อ high เก่าเขาอยู่แถวประมาณสองเก้าศูนย์ สองเก้าสี่ พอผ่านตรงนี้ขึ้นมานี่ก็เลยขึ้น ขึ้นมานี่ก็มามี แนวต้าน เป้าหมายแรกมันผ่านกันขึ้นมาหมดแล้วเนี่ยแถวแถวประมาณสามบาทสี่สิบ สามบาทห้าสิบ แล้วก็ล่าสุดวันนี้มาผ่านแถวสามบาทเจ็ดสิบก็จะว่าคงจะขึ้นไปต่อ ด่าน ถัดไปนี่มีตัวเลขอยู่สี่สองศูนย์นะ
อืมครับผม
เข้าใจว่าแถวประมาณนักสี่สองศูนย์ก็อาจจะพักตัวพักยกนะฮะ ประกอบกับว่าท่านงบออกมาก็ระวังหน่อยนึงว่าจะเจอเขาเรียก sell on fact กันหน่อยนึงนะครับ
อืมครับผม
เออก็แต่ก็มีเหมือนกันอะไรคือว่าเอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์รู้บอกว่าคาราบาวร้อยสามห้ามันติด ติดแพงไปหน่อยขอติดแบบราคาไม่ถึงห้าบาทเนี่ยเอออันเลือกมาติดตัวนี้ก็ได้นะ
<laughs>
เออก็พวกนี้สมมติว่ามาราคาสักประมาณสี่บาทยี่สิบอะไรเงี้ย แล้วประกาศงบออกมาโอ้โหงบสวยจริงๆโอ้กำไรเยอะเลยห้าหกร้อยล้านกำไรเยอะดีใจเคาะติดเลยนะ แต่แต่ถ้าใครไม่อยากติดก็ให้ดูตัวอื่นก่อน ยกเว้นแต่คนที่จะเล่นเทรดต้อง trading ก็ว่ากันไปนะอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวก็ดูแลกันเอง
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะถือว่าเป็นช่วงแรกของรายการกล้วยหอมถือว่านะถ้าใครอยากจะซื้อแล้วอยากเอ่อไม่เคยติดหุ้นก็ซื้อเลยนะที่อาจารย์ก็ให้คำให้คำแนะนำแล้วนะสำหรับตัวของคาราบาวนะตัวของ เอ็น อี อาร์ ตรงจุดนั้นนะครับก็ถือว่าสภาพตลาดโดยรวมๆนะฮะเรียกว่าสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์วอลุ่มเทรดไม่ค่อยคึกคักนะครับเรียกว่าเหมือนกับที่อาจารย์ให้กรอบความเคลื่อนไหวเมื่อไปสักครู่นี้แล้วนะครับนั่นคือช่วงแรกของรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนั่นก็คือช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยจำกัดมหาชนนะเรียกว่าวันนี้นะเรียกว่านะคัดกรองหุ้นเทคนิคสุดแซ่บมาสองตัวนะครับเรียกว่าตัวแรกนั่นคือตัวของ อาร์ บี เอฟ นะครับเรียกว่าทางเทคนิคแล้วรูปแบบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะ อาร์ บี เอฟ ตามสัญญาณทางเทคนิคแล้วต้องบอกเลยว่าเข้าสู่รอบการขึ้นต่อนะครับโดยที่ว่ามองแนวรับอยู่ที่เก้าบาทแปดสิบสตางค์แนวรับถัดไปอยู่ที่เก้าบาทสามสิบสตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่สิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับถ้าเกิดว่าสามารถผ่านไปได้นะครับเจอกันป้ายหน้านะครับแนวต้านอยู่ที่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะครับซึ่งวันนี้ราคาหุ้นของ อาร์ บี เอฟ นะครับปิดที่สิบบาทยี่สิบสตางค์นะครับเพิ่มขึ้นหกสิบห้าสตางค์คิดเป็น หกจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่สองนะครับที่คุณอภิวัฒน์มองสัญญาณทางเทคนิคต้องบอกเลยว่ามี ความเป็นไปได้นะเรียกว่าเป็นไปได้สวยด้วยการพูดง่ายๆนะคือตัวของปูนใหญ่หรือว่าหุ้น เอส ซี ซี นะครับเรียกว่าตามรูปแบบหรือ pattern ของราคากราฟไอ้ของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่าโมเมนตัมนะเริ่มกลับมานะครับมองแนวรับอยู่ที่ สาม สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะส่วนแนวรับถัดไปอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ บาทแนวต้านถัดไปอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับซึ่งวันนี้ราคาหุ้นปูนใหญ่หรือว่าหุ้น เอส ซี ซี นะครับปิดที่สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทคิดเป็น ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือมุมมองของคุณอภิวัฒน์นะครับเรียกว่าทวีสิริเวชนักเทคนิคของหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองซึ่งมาให้หุ้นเทคนิคสุดสุดแซ่บสองตัวนะครับประจำวันนี้ซึ่งถือเป็นช่วงที่สองของรายการนะครับมาสู่ช่วงที่สามนะครับของรายการนะเรียกว่าเป็นช่วงโบรกเกอร์มองตลาดหุ้นสัปดาห์นี้นะครับเรียกว่าวันนี้ก็นะคัดสรรคัดกรองนะโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เรียกว่านะ เอาสามโบรกเกอร์นะฮะเรียกว่ามา ประชันมุมมองมามีไอเดียนะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งผ่านของรายการของ HOONINSIDE นะเพจในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE นะเรียกว่าสัปดาห์นี้นะครับหลักทรัพย์แรกครับ เค ที บี ประเทศไทยนะครับเรียกว่าแนะนำให้ถือเงินสดไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่ากรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดถึง หนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบ จุดนะครับเรียกว่าตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยดูจะมีน้ำหนักน้อยลงนะเพราะคนเชื่อในเรื่องของวัคซีนและมาตรการเศรษฐกิจรอบใหม่ของประเทศต่างๆนะแต่ นักลงทุนนะกลับมีความกังวลมากขึ้นต่อความสัมพันธ์ นะเรียกว่าระหว่างสหรัฐกับจีนเรียกว่านะเป็นตัวแปรที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะรวมถึงในขณะที่ก็ต้องมานั่งรอดูการทำงานของครม.ชุดใหม่และการรายงานตัวเลขกำไรนะครับไตรมาสที่สองซึ่งถือว่าสัปดาห์นี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับกลยุทธ์ในการที่จะพิชิตหุ้นนะหรือว่าคว้ากำไรหุ้นทางส่วนของหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะว่า กลยุทธ์ลงทุนนั้นเน้นตั้งรับนะฮะเล่นสั้นๆเก็งกำไรหุ้นงบดีนะฮะเลี่ยงหุ้น กลุ่มสถาบันการเงินและเพิ่มเงินสดในมือนะครับนั่นคือมุมมองของ หลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะครับมาสู่ส่วนของโบรกเกอร์ที่สองนะครับส่วนของ Country Group นะครับเรียกว่าค่าสัปดาห์นี้ดัชนีนะฮะ สัปดาห์นี้มีความผันผวนนะฮะบนปัจจัยการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สองนะถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการรายงานผลประกอบการนะครับในขณะที่ สหรัฐกับจีนทั้งสองประเทศก็มีการกำหนดจะมาพูดคุยข้อตกลงทางการค้าเฟสแรกในวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้เชื่อว่าจะเป็นเหตุให้สัปดาห์นี้นักลงทุนชะลอการเข้าซื้อนะครับโดยมองกรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า จุดนะส่วนหุ้นแนะนำนั่นคือคาราบาวแล้วก็สหการประมูลหรือว่าออกนั่นเองนะฮะนั่นคือมุมมองของหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนะครับมาสู่หลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินนะครับมองก็มองประเมินในว่าสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าตลาดน่าจะ sideway และ down นะโดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก จุดแนวแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับส่วนแนวรับนับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสาม จุดแล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ จุดนะเรียกว่าหุ้นเด่นสัปดาห์นี้นั่นก็คือตัวของ เอช ที ซี หรือว่าหาดทิพย์นะแล้วก็ เอส เอ็ม ที แล้วก็ Tasco นะครับนั่นคือมุมมองของโนมุระพัฒนสินนะซึ่งสัปดาห์นี้ก็ถือว่ามา เลือกมาอยู่สามโบรกเกอร์นะเรียกว่าผมเชื่อว่านักทุนคงจะได้รับข้อมูลข่าวสารนะแล้วก็นำมาสิ่งเหล่านี้มาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะเรียกว่าพอทราบมุมมองแล้วก็ต้องมานั่งดูปัจจัยนะเดี๋ยวดูแต่ละสิ่งแต่ละอย่างด้วยว่า ค่ำคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นรุ่งเช้าจะมีตัวแปรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือไม่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะถ้าเกิดว่านักลงทุนที่ชื่นชอบรายการยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม